สวัสดีครับผม สวัสดียามค่ำนะครับผม วันนี้แอดมินเข้ามาทักทายนะครับผู้ติดตามแล้วก็ จะมาสรุป แนวทางของแอดให้นะครับผม ก็คือ แนวทางของแอดตั้งแต่แรกก็คือนี่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับผม แนวทาง สิบหน่วย บนนะครับผมก็จะของแอดก็จะมี เก้า กับหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวประกบ จาก เพื่อนที่ใช้ร่วมกันนะครับผมก็จะเป็น หก กับ เจ็ด ครับผม จากข้อมูลตรงนี้ก็ถ้าจับแล้วก็ จะมาสองที่นั่งบนก็แบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เลยครับผมจะจะมีแค่สี่เม็ดเท่านั้นนะครับผม แอดไม่แอดแอดมีในใจอยู่สอง สองเม็ดนะครับผม แต่จริงๆแล้วก็อยากให้ทุกท่าน ติดทุกเม็ดครับผมเพราะว่า รอบนี้ถือว่าน้อยชุดมากครับผม รอบนี้น้อยชุดนะครับผมแต่แอดมีอยู่ในใจสองชุดสองเม็ด เน้นนะครับผม แล้วไปชุดสามที่นั่งบน ก็จะได้มาเป็นตัวนี้ครับผม จากรอบที่แล้วแอดให้ไปสิบหกเม็ดนะครับผมรอบนี้ มีแค่แปดเม็ดนะครับผมก็คือตามนี้เลยครับผม แอดก็มีเด่นในใจอยู่ สองหางนะครับผม สองเม็ดเน้นที่ แอด ดูจาก หลายๆแนวทางนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ จะรอ ข้อมูลจากเพื่อนอีกครับผม เผื่อเทียบชนกันนะครับเทียบชนกัน ถ้ามาชนเม็ดไหน เราก็จะได้เน้นครับผมเป็นเป็นเป็นเม็ดเน้นเป็นชุดเน้นไปครับผมแต่ก็อยากให้ทุกท่าน เล่นทุกเม็ดครับผมเพราะรอบนี้ ไม่เยอะครับผมไม่เยอะก็คือ กันไว้ทุกเม็ดครับผม เพื่อความสบายใจ และก็ปลอดภัยครับผม แอดก็ไม่อยากจะเลือกให้หรอกครับว่า ให้เฉพาะตัวนี้ ก็คือรอบนี้มันมันน้อยครับผมก็อยากจะให้ติดทุกๆเม็ดไปเลยครับผม ข้อมูล หลักๆของแอดก็ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ ที่รอก็คือรอจากเพื่อน ครับ รอข้อมูลจากเพื่อนนะผมว่าจะมา ชนตัวไหนนะครับผมครับ ก็ข้อมูลทั้งหมดทั้งทั้งหมดนะครับเนี่ยก็คือเนี่ยชุด ทั้งหมดก่อนที่จะมาจับเข้าเข้า เป็นสามที่นั่งบนนะครับผมก็คือเนี่ย อย่างของของแอดนี่มันจะมาได้สิบหน่วยเลยนะครับผมก็คือ จะมาได้สิบหน่วยครับผม แต่รอบที่แล้วมาสิบครับผม แต่รอบนี้ก็ ก็คือจริงๆ ถ้าเราเสี่ยงโชคก็ ถ้าจะให้จะให้เข้าแบบตรงๆก็ต้องต้องไปไปกันที่สิบหน่วยครับผม ก็คือตัวเนี้ยเราก็สลับแค่ สองตัวสองสองตัวข้างหลังครับผมครับ ก็ยังไงก็ ฝากติดตามไว้ครับผม ข้อมูลของแอดก็จะลงที่หน้าเพจเลยนะครับ แล้วก็ช่องแดงครับผม จะไม่มีเข้ากลุ่ม ไม่มีสมัครสมาชิกนะครับผมแอดจะย้ำเสมอเลยเพราะแอดเป็นห่วงสมาชิกทุกท่านนะครับผม โชคดีร่วมกันครับผม สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ